สวัสดีค่ะ สวัสดีงามงาม <laughs> ตื่นขึ้นมาเปิดร้านคือเก่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ออกมาเว้าจากับเพื่อนเพื่อนนะคะ พี่ออกมาแล้วพี่จะกินน้ำ กินน้ำ เพื่อนๆคนใดที่บ่ยังไม่เคยกินน้ำมะกรูด ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตื่นมาก่อนก่อนข้าวงายเนาะค่ะ ก่อนข้าวเลยล่ะ คันเป็นไปได้เขาเจ้าว่ากินทันที ไอ้หลังตื่นนอนเนาะค่ะ กินทันทีแล้วก็พี่ก็กินทันทีบ่ได้ล่ะค่ะ บ่ได้กินหลังทันที อันนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วพี่จึงค่อยมากินเนาะค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเห็นน้ำเลาไหลลงบ่เนาะค่ะ เปียงหนึ่งเอาอีกจักหน่อย เกือบเกือบหน่วยแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่เบิดหน่วยดอก ส้มส้มแรงเดะ น้ำมะกรูดมันหลายค่ะ เนาะ ถ้าย้านเฟียนก็อย่าบีบใกล้คักค่ะ เพราะว่ามันเลาหลายแท้เดะอยู่เปลือกเลาน่ะ กลิ่นระเหย มีมื้อมื้อหนึ่งพี่ พี่กินแล้วก็พี่เอาไม้ขีดไม้ขีดแก๊สเรานี่แหม บ่รู้อันนี้ไม่รู้สาเหตุนะพี่พูดเล่าให้ฟังเฉยๆคือพี่กินแล้วพี่ก็เอามะกรูดนี่ไปวางไว้ใกล้ไม้ขีดไม้ขีดแก๊สแล้วก็ตัวนี้พี่ก็เอาไปวางไว้ใกล้ๆไอ้พี่สังเกตเห็นน้ำน้ำมะนาวไอ้น้ำมะกรูดนี่กับตัวตัวมันระเหยเราอยู่ในเปลือกนี่ไปถือไม้ขีดพี่เอาวางไว้ไม่ถึงสิบนาทีเป็นซิดขึ้นมาทันทีเออพี่ก็ยังแปลกอยู่ว่ามันเกิดจากอิหยังเนาะซิดเป็นไอ้เป็นอันนั้นไอ้แตกเลยไอ้ที่ไม้ขีดไม้ขีดแก๊สนี่นี่ไม้ขีดแก๊สแบบนี้พี่เอาพี่กินแล้วพี่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะพี่ก็เอาตัวนี้ <coughs> ไปวางไว้ไกลๆกันเพราะว่าพี่เอาไม้ขีดวางไว้ก่อนแล้วเพราะว่าพี่ไปนึ่งข้าวมาแล้วก็พี่ก็เลยเอามาวางไว้ใกล้ๆกับมะกรูดกับเปลือกมะกรูดที่ที่บีบแล้วที่เอาน้ำออกแล้วเนาะค่ะแต่ว่าน้ำออกจากตัวนี้อะน้ำออกจากตัวนี้นะมันไหลมาใส่ไม้ขีดเฮ็ดให้ไม้ขีดฟิว ได้ยินแต่เสียง แล้วก็ควัน ควันของแก๊สออกมา พี่กำลังงงๆ อ้าว เกิดอิหยังขึ้น อันนี้สามารถไอ้กัด ฤทธิ์ ฤทธิ์ของเราสามารถกัดตัวนี้ได้ติ อันนี้พี่ไม่รู้นะ ไอ้ที่เล่าให้ฟังเฉยๆประสบการณ์ ลูกชายเลยว่าอย่าไปหาหมอให้คนฟังเด้อล่ะแม่ อยากอายเขาเด้ว่าซั่น <laughs> ไม่ อันนี้พูดประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆ คือมันคือหัวใดน่ะนะ ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอีหยังขึ้นเด้ พี่ทำไมมัน มันถึงไอ้ทำให้ไอ้นี่รั่วได้จั่งซี้นะ เกิดจากหยังหรือว่าอันนี้อยู่ซื่อๆก็รั่ว แม่นบ่ล่ะ แล้วคือว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาความ ความเป็นกรดเป็นด่างของตัวนี้จั่งซี้นะ แต่พี่ไม่รู้เรื่องดอก พี่ก็เลยออกมาเล่าเฉยๆเนาะค่ะ ควันขึ้นมาเลย นี่ ดัง แล้วก็เห็นควันแก๊สขึ้นมาเนาะค่ะ พี่ก็เลยเอาไปทิ้ง กลัวเป็นอันตราย โอเคค่ะ ออกมาชวนเพื่อนๆกินน้ำมะกรูด กินน้ำมะกรูดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค สวัสดีนะคะ